วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงนะครับแถลงข่าวของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเมื่อเช้านะครับ เราก็มีการประชุมเป็นการประชุมครั้งที่สิบนะครับ โดยผมในฐานะประธานนะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับ โดยเรื่องที่เราพิจารณาวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของผลการพิจารณาแนวทาง ปรับลดด่านและฐานปฏิบัติการที่อยู่ในชุมชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านอยู่ในดีนะครับได้เสนอ ต่อกรรมาธิการให้พิจารณา เดี๋ยวคงจะให้ท่านอยู่ในดีหลังจากนี้นะครับได้เล่าในรายละเอียดว่าประเด็นปัญหามันเป็นอย่างไร ซึ่งหน่วยงานนะครับที่เราเชิญนะครับมีด้วยกันหกหน่วยงาน คือปลัดกระทรวงกลาโหม เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการทหารบก อธิบดีกรมทางหลวง อธิบดีกรมทางหลวงชนบท ประเด็นปัญหาประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อเรื่องนี้เนี่ย ก็คือ เราไม่ได้รับความร่วมมือ จากหน่วยงาน ในการพิจารณาเรื่องนี้เลย ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่าง กรณีของทัพบกเนี่ย อันนี้เราพอเข้าใจเนื่องจากว่าเราเองได้รับ หนังสือนะครับในการ บอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีการพบกันอยู่แล้ว ก็ไปพูดคุยกันอันนี้เราเข้าใจเราได้รับคำอธิบาย แต่ปรากฏว่าอย่างกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ตำหนินะครับผู้ที่ ถูกส่งมานะครับ ปรากฏว่าทางมหาดไทยนะครับเราเชิญปลัดกระทรวง ท่านส่งนายอำเภอนะครับหนองสูงซึ่งรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน เราเชิญกอรมนครับ ปรากฏว่ากอรนกอรมนไม่มาเลย เราเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ปรากฏว่าท่านส่งนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า หรือรองผู้บัญชาการกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเชิญอธิบดีกรมทางหลวงครับ ปรากฏว่าท่านเชิญท่านส่ง วิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักบริหารบำรุงทาง เราเชิญอธิบดีกรมทางหลวงชนบทครับ ปรากฏว่าเราได้รับ ว่าท่านที่ส่งมานะครับคือผู้อำนวยการกองแผนงาน ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาว่าตำแหน่งของคนที่มา เล็กใหญ่ แต่มันเป็นประเด็นปัญหาว่าเราต้องการพิจารณาเพื่อลดด่าน ซึ่งหน่วยงานหลักในที่นี้คือกอรมนกลับไม่มาเลย ในขณะที่หน่วยงานที่อาจจะมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของกรรมาธิการต่อการศึกษาของกรรมาธิการ ก็เป็นหน่วยเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจเชิงนโยบาย เท่าที่ผมทราบปัญหาลักษณะแบบนี้ของการไม่ให้ความร่วมมือต่อกรรมาธิการ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะกรรมาธิการความมั่นคงเท่านั้น แต่เกิดขึ้นในหลากหลายกรรมาธิการ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับ เพราะ เรื่องนี้ การไม่มาของหน่วยงานดังกล่าว ผมต้องเรียนว่า มันเป็นการกระทำนะครับที่ อาจจะไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ให้อำนาจต่อกรรมาธิการในการเรียก วรรคถัดไปนะครับ ก็บอกว่าเป็นอำนาจของ รัฐบาลที่จะต้องสั่งการให้หน่วยงานเข้ามาตามที่กรรมาธิการเรียก นั่นหมายความว่าการที่หน่วยงานดังกล่าวที่ผมได้เอ่ยไป ไม่มาตอบคำถามไม่มาให้กรรมาธิการได้แสดงความคิดเห็นในการสอบถามต่างๆเนี่ย เท่ากับว่าท่านกำลังไม่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ใช่แค่กับผมไม่ใช่แค่กับสสคนใดคนหนึ่งแต่กับฝ่ายนิติบัญญัติทั้งหมดเพราะเราได้รับการมอบหมายจากฝ่ายนิติบัญญัติให้ทำหน้าที่นี้ และหนำซ้ำสสที่เขาอยู่ในพื้นที่แทนที่เขาจะได้รับข้อมูลต่างๆเขาสามารถที่จะเอาไปพูดต่อ วันนี้เขาก็ต้องกลับไปที่พื้นที่และบอกกับประชาชนว่าหน่วยงานไม่ให้ความร่วมมือคำถามก็คือ ท่านทำกันแบบนี้เนี่ย มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ด้วยทั้งหมดนี้ครับมันมีความเป็นไปได้สูงครับที่ เรานะครับ อาจจะต้องตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการไม่ได้รับความร่วมมือดังกล่าว ซึ่ง เราควรจะได้รับความร่วมมือตามนัยยะของมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ย การไม่ได้รับความร่วมมือในลักษณะนี้ อาจจะ เข้าข่าย ที่เป็นการกระทำที่อาจจะไม่สอดคล้องกับตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ได้ พวกเราเข้าใจนะครับว่า บางครั้งหน่วยงานก็อาจจะติดภารกิจได้ พวกเราก็พยายามซักถามครับว่า ผู้บริหารที่เราเชิญไปเนี่ยติดภารกิจอะไร เกือบทั้งหมดไม่สามารถที่จะตอบได้ เราถามว่าอย่างรองไม่ว่าจะเป็นรองปลัดรองผบตรผู้ช่วยผบตร หรือตำแหน่งอื่นๆที่ถัดลงมาติดอะไร ผู้ที่มาชี้แจงกับเราก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ คำถามก็คือแล้วเราฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นฝ่ายที่กำลังทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเราจะทำหน้าที่ของเราได้อย่างไร ด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเราได้มีมตินะครับที่จะรายงาน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไปยังรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลได้ทราบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านไม่ได้ให้ความร่วมมือกับการทำหน้าที่ของคณะกรรมาธิการความมั่นคง โดยที่ไม่มีเหตุผลไม่ได้ชี้แจงว่าติดภารกิจติด ไม่สะดวกอย่างไรและไม่ได้ให้ วันเวลาที่สามารถมาชี้แจงกับเราเอาไว้เลย เราจะทำหนังสือ ถึงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นนี้และหาทางในการที่จะแก้ปัญหาไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก ประการถัดมานะครับ ตอนนี้เนี่ย พวกเราก็กำลังศึกษานะครับในข้อกฎหมายเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นประมวลจริยธรรม และในอนาคตอาจจะได้ต้องมีการหารือกับหน่วยงานอย่างองค์กรอิสระ ว่าในกรณีที่มันอาจจะมีการพฤติกรรมที่มีการ กระทำที่อาจจะเข้าข่ายต่อการละเมิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเช่นนี้เนี่ย มันจะมีทางออกอย่างไรได้บ้าง ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวคงจะต้องมีการหารือกันต่อไป แต่กรรมาธิการความมั่นคงขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า เรานะครับพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ บางครั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการตรวจสอบครับ บางครั้งมันเป็นเรื่องของการสะท้อนถึงปัญหาที่พี่น้องประชาชนเจอ ซึ่งพวกเราก็พยายามทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุด สิ่งที่เราอยากได้คือความร่วมมือเราเข้าใจครับว่าบางครั้งท่านอาจจะไม่สะดวกอันนี้เข้าใจ แต่อย่างน้อยสื่อสารกลับมาบอกว่าไอ้ที่ไม่สะดวกนั้นติดภารกิจอะไร แล้วถ้าจะสะดวกนั้นคือสะดวกเมื่อไหร่เราพร้อมรับฟังและประนีประนอม แต่เหล่านี้เราไม่เคยได้รับคำอธิบายเลย ด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับมันก็เลยเป็นที่น่าเสียดาย ที่วันนี้ผลของการพิจารณาใน เรื่องนี้เราจึงจำเป็นต้องเชิญหน่วยงานดังกล่าวออกจากห้องประชุม เราเข้าใจว่าหลายๆท่านอาจจะต้องมีการเดินทางไกล เราเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือและสุดท้ายมันไม่นำไปสู่การตัดสินใจอะไรเลย เราเองก็จำเป็นที่จะต้องเชิญหน่วยงานออกจากห้องประชุม เบื้องต้นในโอกาสนี้ นี่คือภาพรวมที่ผมอยากนำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่ากรรมาธิการกำลังประสบกับความยากลำบากในการทำหน้าที่อย่างไร และในโอกาสนี้นะครับผมอยากจะให้ท่านอยู่ในดี ในฐานะที่เป็นผู้ที่เสนอเรื่องนี้เข้ามา และอาจจะมีท่านอื่นๆนะครับที่ช่วยกันเสริมเพิ่มเติมให้เห็นว่าประเด็นเรื่องด่านนั้นมีความสำคัญอย่างไรเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้ทราบและเราอาจจะต้องช่วยกันนะครับให้กำลังใจหน่วยงานเยอะๆในการที่จะมาพบปะคณะกรรมาธิการและหาทางออกร่วมกันเชิญท่านอยู่ในดีครับ
สวัสดีครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพ ผมอยู่ในดีวาบากรรมาธิการ ความมั่นคงและชายแดน ครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัด โดยเฉพาะในเรื่องด่านและฐานปฏิบัติการที่อยู่ในชุมชน ซึ่งเรื่องนี้ผมและเพื่อนๆสสไม่ว่าจะเป็นท่านรอมฎอนท่านอามีน นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ก็ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องในสามจังหวัด ด้าน กระทบ ต่อการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับแล้วก็กระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องนะครับซึ่งเดี๋ยวท่านรอมฎอนจะมาพูดถึงนะครับว่ากระทบอย่างไรแต่วันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่า เราไม่ได้รับข้อมูล ว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไร นะครับ ว่าด่านที่มีอยู่เนี่ยจะ ลดลงอย่างไร และด่านที่มีอยู่เป็นด่านที่ช่วยสกัดกั้น การเกิดเหตุหรือเกิดเหตุแล้วสามารถที่จะจับผู้ร้ายได้ นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นคำถามของพี่น้อง วันนี้พี่น้องในพื้นที่เขารับทราบว่ากรรมาธิการของเราจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ ผมเองกับสสในพื้นที่ ลงไปในพื้นที่เมื่อไหร่จะเกิดคำถามอย่างที่ท่านประธานได้พูดถึง นะครับ ก็หวังว่า ในการประชุมครั้งต่อไปเราจะสามารถที่จะ มีข้อมูลแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาหาแนวทางว่าเราจะทำอย่างไรที่จะลดจำนวนด่านที่มีอยู่เหล่านี้ นะครับก็ขอฝากท่านประธานนะครับ ในการประชุมในครั้งต่อไปเราคงจะมีโอกาสที่จะมาพูดคุยแล้วก็แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
ผมตัวเล็กหน่อย สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผมรอมฎอนบรรจอครับหนึ่งในกรรมาธิการนะครับ ก็เสริมจากท่านยูไนดีนะครับจริงๆแล้วเป็นข้อหารือนะครับที่ท่านยูไนดีเสนอที่ประชุมแล้วก็ผมแล้วก็เพื่อนๆสสจากชายแดนใต้ต่างก็เห็นด้วยนะครับก็อย่างที่ท่านยูไนดีว่าแล้วนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก นะครับเพราะว่าด่านเนี่ยมันเล็กนะครับ มีการจัดวางด่านอยู่ทั่วไปนะครับพบเห็นกันโดยทั่วไปในจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ความเล็กของมันเนี่ยในในด้านหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันกระจายตัวอยู่ทุกที่นะครับแล้วก็มีความไม่แน่นอนอยู่อยู่สูงนะครับ และนี่คือเป็นประเด็นปัญหาครับที่ถูกร้องเรียนมาโดยตลอดครับว่าการมีด่านอยู่การดำรงอยู่ของด่านตรวจเนี่ยนะครับ มีประโยชน์อย่างไรในการป้องกันการและแก้ไขปัญหาความไม่สงบ เมื่อเทียบกับผลกระทบของพี่น้องประชาชน ผมเข้าใจว่า จุดประสงค์ตั้งต้นของกรรมาธิการคือเราอยากจะปรึกษาหารือเรื่องนี้นะครับพูดคุยหาทางออกร่วมกันนะครับของหน่วยงานที่รับผิดชอบ นอกเหนือจากผมคงต้องย้ำนะครับว่าก็เสียใจมากๆนะครับที่เราไม่ได้รับความร่วมมือหรือว่าไม่ได้ตระหนักถึงหน้าที่อันสำคัญนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎร ของหน่วยงานที่ถูกเชิญมานะครับถูกเรียกมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกอรมนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหลายหน่วยอาจจะส่งคนมานะครับแต่มีเพียงหน่วยงานเดียวเท่านั้นก็คือกรมนที่ไม่มีคนมาเลยนะครับวันนี้ในที่ประชุมก็มีแต่ป้ายชื่อตั้งอยู่นิ่งๆนะครับไม่มีคนนั่งอยู่นะครับก็เป็นภาพที่ ถือว่าเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งเลยนะครับผมต้องขอเรียนอย่างนี้ครับย้ำย้ำถึงความสำคัญของประเด็นปัญหาของทั้งด่านตรวจเองหรือว่าฐานปฏิบัติการในชุมชนนะครับ เรื่องล่าสุดเลยครับที่เป็นผลกระทบที่ผู้คนเจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับคุณซูซาน่าเบนมีนาอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเมื่อวานประสบอุบัติเหตุ จากการที่เธอซึ่งท้องลูกอ่อนๆนะครับสี่เดือนในท้องของเธอนะครับในครรภ์ของเธอเนี่ยนะครับประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์พุ่งชนแต่รถยนต์คันนั้นเนี่ยหักหลบด่าน ซึ่งเป็นแผงกั้นอันเล็กๆอะครับขวางถนน นะครับและไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็น ส่วนใหญ่ของด่านในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือตั้งอยู่กลางถนนและบางที่เนี่ยนะก็ไม่มีแสงสว่างนะครับบางจุดก็ตั้งอยู่ในมุมอับนะครับพี่น้องประชาชนตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เผชิญกับความไม่แน่นอนของการมีอยู่ของด่านเหล่านี้ในขณะเดียวกันคำถามที่ว่าการมีด่านนั้น มันเกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพในการป้องกันเหตุร้ายได้มากน้อยเพียงใดก็เป็นคำถามมาโดยตลอด ปัจจุบันนี้คุณซูซาน่าอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกครับแล้วก็เธอก็ขาดเลือดนะครับผมขอ สื่อสารไปยังคนที่ฟังผ่านการสื่อสารทั้งนี้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราต้องการเลือด A A ลบนะครับโดยด่วนเลยนะครับซึ่งเป็นเกล็ดเลือดเป็นเป็นเลือดที่ชนิดเลือดที่หายากอยู่พอสมควรนะครับ แต่เนี่ยครับกรณีแบบนี้ก็เป็นคำถามเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อความไม่สงบมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงใดๆเลยแต่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและมันต่อเนื่องจากมาตรการด้านความมั่นคง ส่วนประเด็นเรื่องฐานปฏิบัติการในชุมชนก็เป็นเรื่องที่คาใจมาเกือบ ยี่สิบ ปีครับเพราะว่าการตั้งฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทั้งตั้งในแหล่งกลางชุมชนเลยหรือในโรงเรียนหรือในวัดเนี่ยนะครับกลับกลายทำให้พื้นที่ของพลเรือนที่พื้นที่ของประชาชนกลายตกกลายมาเป็นเป้าหมายในทางการทหารด้วยคำถามที่ที่ทางกรรมาธิการสนใจและอยากจะศึกษาคือ อยากจะสอบถามทางเจ้าหน้าที่ก็คือว่ามันมีแนวโน้มหรือว่ามีมาตรการใดบ้างที่จะลดหรือเคลื่อนย้ายทั้งด่านนะครับและฐานปฏิบัติการในชุมชนนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงปลอดภัยความรู้สึกปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ ทีนี้สถิติที่ต้องขอเพิ่มเวลานิดนึงนะครับท่านประธานสถิติที่ทางสมัชชาสันติภาพสมัชชาประชาสังคมเพื่อสันติภาพเคยเก็บรวบรวมนะครับด่านตรวจในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีในปี หกสิบเอ็ด เนี่ยมีถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ด่าน ในสามจังหวัดและสี่อำเภอคำถามในเวลานี้เราก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่แล้วและมีมาตรการในการลดไป อย่างไรเพราะว่าถ้ามองตามเป้าหมายของรัฐเนี่ยนะครับของของหน่วยงานความมั่นคงคือในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย เหตุรุนแรงจะลดเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นน่าจะมีแผนในการลด ด่านพวกนี้อยู่นะครับเราก็อยากจะ เรียนสอบถามเพื่อที่เราจะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนต่อไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่เสียดายจริงๆครับที่วันนี้เราไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยอย่างจริงจังกับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะหน่วยที่ควบคุมทางยุทธการอย่างกรมนและคิดว่าคาดหวังว่านะครับหลังจากที่เราได้มีการปรึกษาหารือกับหลายหน่วยงานนะครับร่วมกับทางประธานสภาผู้แทนราษฎรเรา แล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานที่รับผิดชอบและเราจะกลับมาหารือปรึกษาเรื่องนี้กันต่อและคงจะมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบ กับความท้าทายอยู่ในพื้นที่ในเวลานี้ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมชุติพงศ์พิวพินโยในฐานะเลขานุการของคณะกรรมาธิการ วันนี้โดยปกติหน้าที่ของผมคือการพยายามรวบรวมรายชื่อหน่วยงานเพื่อส่งข้อมูลว่าหน่วยงานใดที่ควรจะเชิญมาเพื่อบรรเทาปัญหาแก้ไขปัญหาของพื้นที่ต่างๆให้ได้เพราะว่า กรรมาธิการคือพื้นที่ที่มีพรรคการเมืองทุกพรรคที่เป็นตัวแทนของประชาชน ทำงานในรัฐสภาเจรจาแก้ไขปัญหานำเสนอความเห็นเป็นรายงานส่งไปยังครม.เพื่อตัดสินใจในการทำหน้าที่การที่เราเชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้มีอำนาจตรง เข้ามาเพื่อพูดคุยเจรจาแก้ปัญหามันคือการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนคนที่เสียภาษี เป็นเงินเดือนให้กับพวกเราและราชการแต่ภาพวันนี้ที่เราเจอคือเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกได้เลยว่า หน่วยงานราชการไม่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งราวกับปัญหาของพี่น้องประชาชนที่รวบรวมผ่านมายังพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นเรื่องไม่สำคัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆนี่เป็นโอกาสที่ท่านจะได้ฝากคำชี้แจงและตัดสินใจแก้ปัญหาบางอย่างในท้องที่โดยที่ท่านไม่ต้องเดินไปพบประชาชนเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนพวกเราแต่ท่านสามารถเอาปัญหาเหล่านี้ของประชาชนเป็นหมื่นเป็นแสนไปแก้ได้เพียงแค่ท่านเข้ามาพูดคุย ชี้แจงตอบคำถามแต่ท่านกลับเลือกจะส่งคนที่ผมถามตรงๆถ้าเป็นท่านนายอำเภอท่านนั้นต้องมาตอบแทนปลัดกระทรวงท่านสั่งยกเลิกด่านในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ แล้วปัญหาที่ท่านเองก็ต้องแบกรับตอบคำถามท่านไม่ได้มาตอบคำถามเหมือนพวกเรา นี่เป็นโอกาสทั้งของประชาชนของท่านและของเราในการทำหน้าที่ร่วมกันในฐานะผู้รับภาษีประชาชน ผมจึงขอฝากไปยังหน่วยงานที่ไม่มาในวันนี้ อาจจะมีการพูดว่าไม่ให้เกียรติมาหรืออะไรก็ตามแต่แต่ผมพูดจริงๆเกียรติเหล่านี้ไม่ได้มาจากอะไรมันคือเกียรติที่ประชาชนมอบให้เราไปทำหน้าที่ตามบทบาทหน้าที่ของเราเพื่อแก้ปัญหาให้กับพวกเขาทำหน้าที่ให้สมคุ้มค่าภาษีประชาชนนี่คือสิ่งที่ขอฝากไปยังหน่วยงานที่วันนี้ทั้งไม่มาและส่งคนที่ตอบคำถามไม่ได้มาและขอฝากไปยังหน่วยงานถัดไปมาเถอะครับกรรมาธิการคือช่องทางในการแก้ปัญหา ของทั้งท่านเอง ทั้งประชาชน ใช้กรรมาธิการของทุกกรรมาธิการในรัฐสภาทำหน้าที่ ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ถามนะครับ ผมแค่จะย้ำนิดเดียวว่า ขอร้องให้อาจจะให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันจริงๆว่าที่มีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกรถชนนะครับ แล้วสุดท้ายต้องการเลือดกรุ๊ป A ลบเนี่ย ผมอยากให้เรื่องนี้มันมันมันไปไกลที่สุด เพราะว่าเลือด A เอ่อเลือดที่มันเป็น A ลบแบบนี้ มันหายากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า สุดท้ายมันกระจายข่าวแล้วมีคนไปบริจาคเลือดดังกล่าว อย่างนั้นก็ช่วยคนนะ ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกระจายนะครับในเรื่องนี้ให้หน่อย มันเป็นการช่วยชีวิตคนจริงๆนะครับ ก็ต่อไปขอเป็น พี่น้องสื่อมวลชนที่อาจจะมีประเด็นซักถามเพิ่มเติมเรียนเชิญครับ มีคำถามไหมครับ
เรื่องเรื่องด่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจที่จะดูแลหรือว่าคนที่สั่งที่จะให้ยกเลิกได้เลยจริงๆคือ
ครับเดี๋ยวผมให้เป็นสสที่อาจจะเรียกว่า เกี่ยวข้องกับพื้นที่เป็นคนตอบคำถามนี้นะครับ จะเป็นใครดีฮะ โอเค
จริงๆก็หน่วยที่รับผิดชอบก็คือหน่วยควบคุมทางยุทธการจริงๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้คือกรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับ ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านทราบภาคสี่ส่วนหน้าก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกรมนใช่ไหมครับแต่เข้าใจว่าทางที่เราเชิญไปเราก็เชิญกรมนใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าเรารู้โดยตัวเองครับเพราะว่าทั้งพื้นที่รับผิดชอบเองก็น่าจะเป็นกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับที่จะ ต้องมาให้คำชี้แจงนะครับมาให้เหตุผลแม้กระทั่งวันนี้นะครับเรามีสชตหรือว่าตำรวจในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าหน่วยงานในพื้นที่ก็ตามนะครับทั้งทุกหน่วยเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีด่านของตัวเองมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยมีอสมีตำรวจเฝ้าด่านนะครับแต่ท้ายสุดการจัดวางกำลังทั้งหมดเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบคือกรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับ
เอ่อที่ผ่านมาเนี่ย การมีด่านนะมันเกิดขึ้นมาประมาณกี่ปีแล้วแล้วเราสามารถจับผู้ต้องหากระทำความผิดที่ด่านได้ไหมแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเป็นประโยชน์อะไรบ้าง
คำถามที่ท่านถามเมื่อกี้เป็นคำถามที่เราถามตั้งใจจะปรึกษาและก็สอบถามทางหน่วยงานเลยครับใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้เพราะว่านี่คือคำถามก็คือว่าตอนนี้ทุกคนเจอด่านหมดหมายถึงคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่เราไม่รู้จริงๆว่าจำนวนมันเท่าไหร่ จำนวนที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ด่านสำรวจเมื่อปี หกหนึ่ง โดยภาคประชาสังคมเองนั่งนับด่านกันเอาเองแต่ว่าเราอยากรู้จริงๆว่าด่านด้านความมั่นคง ที่รับผิดชอบโดยหน่วยงานราชการจริงๆเนี่ยนับยังไงประเมินยังไงมีหลักเกณฑ์อย่างไรและที่สำคัญนะครับพี่น้องประชาชนก็ถามมาตลอดนะครับว่าเอ๊ะตั้งด่านอย่างนี้โดยไม่เอาออกนี่มีงบประมาณหล่อเลี้ยงหรือเปล่าถูกไหมฮะ คนก็เลยมีคำถามว่ามันเกี่ยวข้องกับงบประมาณด้วยหรือไม่และที่สำคัญอย่างที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่เป็นคำถามก็คือว่าประสิทธิภาพจริงๆประสิทธิผลของของการตั้งด่านเนี่ยมันสามารถป้องกันเหตุได้ขนาดไหนอย่างไรกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าอาจจะมีคำตอบมาได้หลากหลายแบบนะครับหรืออันที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไอ้เรื่องอุบัติเหตุเนี่ย มีการบันทึกไว้หรือไม่ว่ามันเกี่ยวข้องกับด่านอย่างไร เพราะว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนพบเจอมาโดยตลอดเรื่องนี้อย่างบางกรณีนะครับ บางกรณีเนี่ยรถชนด่านแล้วผู้ชนเนี่ยนะครับ ถูกตีความว่าทำลายทรัพย์สินของราชการ นะครับก็ต้องรถตัวเองต้องซ่อมตัวเองต้องรักษาพยาบาลและก็ต้องหาตังค์มาจ่ายให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำไป คือมาตรการแบบนี้นะครับแม้ว่ามีเคสเดียวแต่เรื่องราวพวกนี้มันไปไกลนะครับแล้วก็จะมีประสบการณ์ร่วมของผู้คนไม่ว่าคุณจะอยู่นราธิวาสอำเภอสุไหงโกลกจะอยู่อำเภอตากใบหรือว่าจะไปอยู่ที่สายบุรีหรือว่าจะไปอยู่ที่หนองจิกหรือว่าไปอยู่ที่ทานโตทั้ง สามสี่จังหวัดเจอประสบการณ์ใกล้เคียงกันด่านพวกนี้ตั้งมาตั้งแต่เรามีเหตุการณ์ใหม่ๆเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วอีกอีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะครบยี่สิบปีนะครับเหตุการณ์ปล้นปืนซึ่งถือว่าเป็นหมุดหมายนะครับจริงๆก็ตั้งมาตั้งแต่นั้นนะครับ แล้วก็ในระยะหลังเนี่ยก็มีการตั้งแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้า แต่ขวางถนนเอาไว้ เมื่ออันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับเมื่อสักเมื่อสักครู่เนี่ยตอนประชุมกันก็มีกรรมาธิการบางท่านเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับขวางไอ้ขยะนะครับขวางเอาไว้เพราะว่ามันไม่มีใครใครดูแลไม่มีคนเฝ้าไม่มีเจ้าหน้าที่แต่ดูเหมือนว่าการเอาออกเอาออกไม่ได้นะครับก็คำถามก็คือว่าบางเรื่องถ้ามันอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนสักเล็กน้อยเป็นด่านเล็กๆในชุมชนเนี่ยมันพอจะเอาออกได้หรือไม่มันจะสามารถลดอุบัติเหตุได้หรือไม่มันมีมาตรการมีหลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาเอาออกเนี่ยครับเป็นคำถามที่ชาวบ้านก็อยากรู้ ครับ
ตัวอำนาจที่ทำให้เขาสร้างด่านได้นี่คือเกิดเพราะว่าเป็นสิทธิอัยการศึกครับหรือว่า มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเขาตั้งด่านแล้วแบบเป็นด่านถาวรได้
นี่คือคำถามเช่นเดียวกันครับ การตั้งด่านถาวรสร้างสิ่งก่อสร้างแล้วนะครับสร้างสิ่งก่อสร้างขวางถนนเอาไว้อย่างเป็นหลักเป็นการนะครับมีอยู่หลายจุด ไม่แน่ใจผมผมเรียนตอบด้วยความจริงใจเลยว่าผมไม่ทราบจริงๆว่าทางเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจกฎอัยการศึก หรือพรกฉุกเฉินหรือพรบความมั่นคง นะครับเราก็อยากจะซักไซ้ไล่เลียงตรงนี้เหมือนกันเพื่อที่จะได้ดูครับว่าภายใต้ขอบเขตคือมองจากมุมของข้อจำกัดของทางเจ้าหน้าที่ด้วยว่าข้อจำกัดในเชิงสถานการณ์ข้อจำกัดในเชิงการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเรามี option มีทางเลือกอะไรนะครับแล้วเราอาจจะสามารถที่จะทำข้อเสนอข้อหารือนี้ส่งสัญญาณไปที่ทางฝั่งรัฐบาลนะหรือแม้นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผอรมนโดยตำแหน่งด้วยนะครับก็เป็นช่องทางทางการเมืองปกติที่เราใช้เวลาใช้ปรึกษาหารือเรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้คงปรึกษาในพื้นที่ลำบากเพราะว่ามันมีหลายจุดมันไม่มีภาพรวมที่จะสามารถพูดคุยได้การคุยในพื้นที่แบบสภาผู้แทนราษฎรในกรรมาธิการแบบนี้ครับที่จะสามารถคุยกันได้ค่อนข้างกว้างมากกว่านะครับก็เสียดายที่ที่ที่เราไม่สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้ด้วยนะแต่แต่เชื่อว่าถ้าเราได้คุยกันจริงๆคำถามแบบพื้นฐานแบบนี้น่าจะมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนครับ
รอบรอบหน้าเนี่ยตั้งใจเชิญใคร เปลี่ยนหน่วยงานที่จะของไทย กลาโหมกมธหรือใครที่จะให้แจ้ง
ครับ
คือเบื้องต้นคงจะ เราไม่อยากให้ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับมันเสียเวลาทุกฝ่าย ก็เบื้องต้นคงจะต้องมีการคุยในลักษณะที่ จะป้องกันยังไงซึ่งเบื้องต้นนะครับ ที่เราพูดคุยกันในกรรมาธิการ คือการที่เราจะต้องอาจจะต้องหารืออย่างอย่างหน่วยงานอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับหรือองค์กรอิสระต่างๆว่า มันจะมีทางออกอย่างไรบ้างนะครับในกรณีที่เราอาจจะ สงสัยว่ามันอาจจะเป็นการกระทำที่ไม่ได้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญคือเราเนี่ยมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญแต่หน่วยงานไม่ให้ความร่วมมือกับเรา ซึ่งถ้าเกิดแฟร์ๆกับรัฐบาลรัฐบาลก็อาจจะสั่งการแล้วแต่หน่วยงานก็ไม่ปฏิบัติตามเท่ากับก็นี่ไม่ใช่แค่ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในความหมายที่ให้อำนาจต่อกรรมาธิการแต่รวมไปถึงว่าก็อาจจะไม่ปฏิบัติตามที่รัฐบาลสั่งการด้วย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็คงจะต้องพูดคุยกันว่ามันมีความผิดอะไรไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีความผิดอะไรเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะทำงานด้วยด้วยกันไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายจริงๆดังนั้นเนี่ยขอตั้งหลักตรงนี้นะครับพูดคุยกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็คงจะรวมไปถึงในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่เป็นไปได้เพื่อที่ว่าเราเองก็อยากจะให้กรรมาธิการมีสภาพบังคับนะครับเปิดมาปีใหม่ปีหน้านะครับมันจะได้ดำเนินการนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนจริงๆนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ